สวัสดีครับ การกุลถิถาวร section ศูนย์ห้า ความสามารถพิเศษคือ นำวัสดุเหลือใช้ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ สิ่งที่จะทำคือ ชิงช้าจากเศษไม้ โอเค งั้นมาดูอุปกรณ์กันเลย หนึ่งคือเศษไม้ที่เรามาทำชิงช้านะครับ ก็มี น็อต มีกระดาษทราย มีสเปรย์ฉีดสีขาวเพื่อตกแต่ง มีปืนอัดลม มีสว่าน โอเค จากนั้นเรามา ดูวิธีการทำชิงช้ากันเลย เริ่มแรกเรามาทำฐาน โดยใช้ปืนลมยิงทั้งสี่ด้าน พอเสร็จแล้ว ตั้งเสาทั้งสี่ด้านให้เท่ากัน พอตั้งเสาเสร็จ เรามาทำคาน ยึดให้โครงแข็งแรง
ร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม
จากนั้นเรามาทำหลังคากันต่อเลย
ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน
นำน็อตมาใส่ที่คานเพื่อเกี่ยวกับชิงช้า
อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่
พอเราทำโครงเสร็จ จากนั้นเรามาทำ เก้าอี้ชิงช้ากัน
เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
เริ่มจากทำขาเก้าอี้ทั้งสองข้าง
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
พอได้ขาเก้าอี้แล้ว เรามาทำที่นั่งกันครับ
ยังมีแสงสุดท้าย
จากนั้นนำสว่านมาเจาะกับตัวยึดชิงช้า
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาวแงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจได้มี
เสร็จแล้วครับชิงช้า ที่ทำจากเศษวัสดุ ไม้เหลือใช้ และในชิงช้าน่ารักด้วย
ทางและที่ด้วยความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย